คลิปนี้ผมมารีวิวอีกหนึ่งเครื่องมือจาก TEH Tool for Every Home ให้ชมกันอีกหนึ่งตัวนะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเป่าใบไม้แบบไร้สาย ซึ่งมันสามารถเป่าใบไม้เป่าฝุ่นก็ได้นะครับ รหัสชื่อรุ่นของตัวนี้จะเป็น LAB 1250 ใช้กับแบตเตอรี่ 20 โวลต์ Max ของทาง TEH เขานะครับ Powerful Motor ตัวนี้เนี่ยจะให้ปริมาณลมนะครับถึง 9.5 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีเลยสำหรับตัวนี้นี่ที่ผมสั่งมาจะเป็นแบบตัวเปล่านะครับ ราคาก็จะประมาณพันกว่าบาท แต่ถ้าหากว่าครบชุดเนี่ย 2,000 กว่า ครบชุดก็คือจะได้แท่นชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่ 4 แอมป์มาอีก 1 ก้อนนะครับ แต่อันนี้เป็นเซตตัวเปล่าก็จะได้มาอยู่เท่านี้ มีคู่มือการใช้งานมาให้นะครับ คู่มือก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ด้านหลังก็จะมีใบรับประกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นท่อที่เอาไว้สำหรับต่อเสริมความยาวนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ 7 เซน แล้วก็ความยาวอยู่ที่ 50 เซนติเมตร เป็นพลาสติกสีดำมีความหนา ดูแข็งแรงดีนะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ล็อกกับตัวเครื่องนั่นเอง แล้วก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ไซส์นี้ก็ต้องบอกว่ากระทัดรัดไม่ใหญ่มากเกินไปสำหรับเครื่องเป่าลมนะฮะ ในส่วนของตัวเครื่องนี้ก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้สวยงามเรียบร้อยดี อันนี้จะเป็นสเปคนะครับ ความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ 16,000 รอบต่อนาที บริเวณข้อต่อตรงนี้จะเป็นแบบใสๆ สามารถมองเห็นด้านในได้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์แบบมีแปรงถ่านอยู่นะครับ ใบพัดขนาดใหญ่ลมน่าจะ flow ดีมากเลยทีเดียว ในส่วนมือจับก็จะมีการหุ้มยางทำ texture แบบนี้นะครับ จับได้แน่นถนัดมือดี สวิตช์เนี่ยเราสามารถใช้ 2 นิ้วในการกดได้นะครับ และตรงนี้ที่พิเศษเลยจะมีปุ่มเทอร์โบด้วยนะ ก็คือเวลาเราต้องการความแรงที่มากขึ้นก็กดเทอร์โบ อันนี้ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ว่าเหลือมากน้อยแค่ไหน เวลาจะต่อเข้ากับท่อต่อนะครับ เราก็จะดันเข้าแบบนี้ แล้วก็ล็อก ง่ายมากนะครับตัวนี้ โดยที่ความยาวเวลาเราต่อท่อรวมตัวเครื่องแล้วนะครับ จะอยู่ที่ 80 เซนติเมตร แล้วก็น้ำหนักก็ไม่เยอะด้วยนะ ตัวเปล่าจะอยู่ที่ 2.1 กิโลกรัม ถ้ารวมแบตเตอรี่ 4 แอมป์ตัวนี้เข้าไปด้วยก็ 2.8 กิโลกรัม พอดีแบตตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยสั่งมาแค่ตัวเปล่าอย่างเดียว ตัวนี้ก็เป็นขนาด 4 แอมป์ 20 โวลต์ 4 แอมป์ สามารถเช็คระดับแบตเตอรี่ได้นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือทาง TEH เนี่ยเขาก็มีหลากหลายตัวนะครับ สามารถใช้แบตร่วมกันได้หมดเลย เนี่ยครับ ความแรงนี่ถือว่าโอเคเลยนะทุกคน พอกดปุ๊บเนี่ยมันดันมือเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมี speed อยู่ 2 ระดับนะครับ ก็คือเวลาเรากดสวิตช์เฉยๆเนี่ยความเร็วรอบมันจะอยู่ที่ประมาณ 13,000 รอบต่อนาที และมันจะมีปุ่มเทอร์โบด้านบนตรงนี้นะที่เป็นสีแดงๆเวลาเรากดนะครับตอนที่เรากดสวิตช์ด้วยนะกดสวิตช์แล้วก็กดปุ่มเทอร์โบตัวนี้เนี่ยความเร็วรอบมันจะปรับเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ 16,000 รอบต่อนาทีนะครับความแรงของลมที่เป่าออกมาเนี่ยมันก็จะแรงมากขึ้นด้วยซึ่งปุ่มเทอร์โบนี้ผมค่อนข้างจะชอบมากเลยนะถ้าหากว่าเราต้องการความแรงเพิ่มเติมขึ้นมาทันทีเนี่ยเราก็กดความแรงมันก็จะมาให้เราแบบทันใจเลยบ้านไหนที่ลานบ้านปูพื้นหินแบบนี้แล้วก็มีพวกใบไม้ต่างๆหล่นลงมานะครับใช้ตัวนี้ไปเป่าเนี่ยมันจะใช้งานแบบสะดวกรวดเร็วง่ายดายดีมากเลยนะเพราะถ้าเราใช้เป็นพวกไม้กวาดทางมะพร้าวไปกวาดเนี่ยหินที่เราปูไว้เนี่ยมันก็จะไปรวมตัวกันตรงที่เรากวาดใบไม้ไปรวมกันน่ะยิ่งกวาดนานๆเข้านะครับแต่ถ้าใช้แบบนี้เนี่ยคือหินมันจะไม่กระจัดกระจายแล้วก็จะยังคงสภาพเหมือนเดิมนะครับ นี่ดูความแรงในการเป่านะครับสามารถเอาไปเป่าไล่น้ำอะไรแบบนี้ก็ได้นะแล้วแต่เราจะเอาไปปรับใช้ได้เลย อันนี้ขนาดใบไม้มันค่อนข้างจะมีความเปียกอยู่พอสมควรนะเพราะช่วงนี้ฝนตกหนัก มันก็จะมีน้ำหนักแต่ว่ามันสามารถที่จะเป่าไปได้อยู่นะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องเดินลงไปอยู่ด้านบนแบบนี้แล้วก็ใช้ตัวนี้เป่าไปได้เลยนะครับ มันช่วยให้การทำความสะอาดใบไม้ภายในบ้านเนี่ยนอกจากรวดเร็วแล้วมันยังสนุกด้วยนะครับ ตัวนี้ด้วยความที่ว่าน้ำหนักมันก็ไม่เยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงผู้ชายก็สามารถใช้งานได้เพราะน้ำหนักมันแค่ 2.8 กิโลกรัมเวลารวมแบตเตอรี่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปใช้ไม้กวาดในการกวาดแล้วแบบนี้สะดวกง่ายได้แล้วก็สนุกดีแล้วถ้าว่าเวลาเราทำการตัดแต่งหญ้าต่างๆภายในบ้านนะครับเวลาตัดมามันก็จะมีการกระจุยกระจายแบบนี้ เราก็สามารถใช้เครื่องเป่าลมเป่าใบไม้ตัวนี้ไปจัดการได้เลยนะครับ หรือใครจะไปเป่าไล่น้ำแบบนี้ก็ได้นะเวลาล้างรถต่างๆเนี่ยมันก็จะมีคราบน้ำเกาะอยู่ก็ใช้ตัวนี้ไปจัดการเป่าได้เลยนะเพราะว่าตัวมันใหญ่ลมมันแรงดีมากเลยนะครับก็แล้วแต่เราจะไปปรับใช้นะว่าจะใช้อะไรยังไงนะเพราะว่าหลักๆเลยก็คือเอาไว้สำหรับการเป่าลมนี่แหละนะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะครับสำหรับเครื่องเป่าใบไม้เป่าฝุ่นของ TEH ตัวนี้ลมแรงสะใจน้ำหนักไม่เยอะนะครับ ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายหรือคนแก่ก็ใช้งานได้เช่นกัน ท่านไหนที่สนใจอยากได้ไปใช้งานสักชุดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวเปล่าหรือเป็นแบบครบเซตก็ตามแต่นะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอได้เลย ยิ่งถ้าเรามีเครื่องมือตัวอื่นของ TEH อยู่แล้วมันก็สามารถที่จะแชร์แบตร่วมกันได้เลย ตัวนี้เขามีรับประกันให้ด้วยนะครับ ก็อุ่นใจได้หลังจากซื้อไปใช้งาน ก็มารีวิวให้ชมกันสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ก็มารีวิวให้ชมกันใหม่ ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ